สวัสดีครับผม และเราก็มาต่อกันเลยกับตอนที่ สอง ของ Jobless Reincarnation หรือเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนั่นเอง เรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยครับ เปิดมาฉากแรกก็จะเป็นฉากย้อนอดีตในงานศพที่หนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วก็คืองานศพของพ่อและแม่ของพระเอกของเรานะครับ และที่บ้านของพระเอกเราก็มีชายกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาก่อนที่จะไล่พระเอกให้ออกไปจากนอกบ้าน ในขณะที่เขากำลังเดินไปตามถนนอยู่นั้น เขาก็ได้เข้าไปช่วยชีวิตเด็กมัธยมปลายที่กำลังมีปากเสียงกันอยู่จากการถูกรถบรรทุกชน และก็จบการย้อนอดีตแค่นี้ ตัดกลับมายังโลกใหม่ที่พระเอกของเราได้มาเกิด ดูเหมือนว่าเขาจะหมดสติไปเนื่องจากพลังเวทหมด ในระหว่างที่กำลังฝึกใช้เวทมนต์ดินในการสร้างฟิกเกอร์จากดินเหนียวอยู่นั่นเอง เขาได้ยินเสียงแปลกๆจากห้องข้างๆ ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เรารู้ๆกัน ทีนี้เขาก็เลยออกจากห้องเพื่อที่จะไปแกล้งพ่อกับแม่ของตน พอออกจากห้องปุ๊บ สิ่งที่เห็นก็คือร็อกซี่นั้นกำลังทำอะไรบางอย่างกับตนเองอยู่หน้าห้องของเปาโลกับเซนิสนั่นเอง ด้วยความเป็นคนดี พระเอกของเราจึงทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น และกลับเข้าห้องไปพร้อมทำหน้ายิ้มกรุ้มกริ่มแบบนี้ และเนื่องจากเวลาในการเรียนเฉพาะช่วงเช้ามันน้อยเกินไป ในช่วงบ่ายพระเอกของเราจะต้องฝึกดาบกับเปาโล ดังนั้นร็อกซี่จึงจัดให้รูเดียเรียนภาคค่ำกับเธอ แน่นอนว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวคล้ายๆหรอกนะครับ ร็อกซี่เล่าว่าเวทมนต์ที่เหล่ามนุษย์ใช้กันอยู่นี้ เป็นการเลียนแบบมาจากเผ่าพันธุ์เอลฟ์รวมถึงเผ่าพันธุ์อื่นๆ และนำมาปรับใช้ให้เข้ากับมนุษย์เอง เธอก็ได้เล่าอีกว่าตนเองนั้นเป็นเผ่าปีศาจที่มีชื่อว่ามิเกอร์ ซึ่งวิธีการสังเกตเผ่าปีศาจที่อันตรายดูจากสีของผมก็ได้ โดยเผ่าปีศาจที่ป่าเถื่อนและอันตรายที่สุด จะมีผมสีเขียวและมีอัญมณีสีแดงบนหน้าผากที่มีชื่อว่าเผ่าสเปิร์ต และสาเหตุที่เผ่าสเปิร์ตนั้นอันตรายที่สุด เกิดจากเหตุการณ์เมื่อหลายร้อยปีก่อน ในสงครามระหว่างเผ่ามนุษย์และเผ่าปีศาจที่มีชื่อว่าสงครามลาพลัส โดยเผ่าสเปิร์ตนั้นได้ทำการอาละวาดสังหารหมู่ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรูของตัวเองนั่นเอง รวมถึงร็อกซี่ก็ได้เตือนพระเอกของเราว่าห้ามเข้าใกล้เผ่าสเปิร์ตเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นอาจจะถูกฆ่ายกครอบครัวก็ได้ พอเล่าจบ พระเอกของเราก็หลีร็อกซี่ไปหนึ่งดอก โดยการชมว่าผมของร็อกซี่สวย แต่ร็อกซี่ไม่รับมุก และบอกว่าถ้าโตกว่านี้ค่อยมาบอกชอบเธอนะ ในวันรุ่งขึ้น พระเอกของเราก็มองเด็กคนอื่นๆจากภายในบ้านของเขา แล้วก็นึกย้อนไปถึงอดีตของตนเองที่ถูกเพื่อนร่วมชั้นแกล้ง ร็อกซี่ได้เข้ามาเล่าให้ฟังถึงบ้านเกิดของเธอที่มีสภาพรกร้างที่แม้แต่จะปลูกอะไรก็ยังยาก ร็อกซี่เล่าต่อว่า อีกฟากหนึ่งของเทือกเขา ที่นั่นจะมีประเทศที่ชื่อลาโนอยู่ ซึ่งเป็นเมืองที่มีมหาวิทยาลัยสอนเวทมนต์อันดับหนึ่งในโลก ซึ่งถ้าหากรูเดียสรู้สึกตันในการฝึกเวทมนต์แล้วล่ะก็ ให้ไปเรียนที่นั่นซะ หลังจากที่ร็อกซี่มาสอนพิเศษที่บ้านได้สองปี พระเอกของเราก็อายุครบห้าขวบพอดี ซึ่งเป็นธรรมเนียมของโลกนี้ที่จะมีการฉลองวันเกิดเมื่อครบทุกๆห้าปีให้ และที่บ้านของเปาโลในคืนนั้น จึงมีการจัดงานเลี้ยงฉลองให้กับพระเอกของเรา เปาโลได้มอบดาบให้เป็นของขวัญ ส่วนเซนิสก็มอบหนังสือ และร็อกซี่ก็มอบคาถาเวทมนต์ให้ ร็อกซี่บอกว่าตามธรรมเนียมแล้วอาจารย์จะมอบคาถาให้กับลูกศิษย์เมื่อสามารถใช้เวทมนต์ขั้นต้นได้ แต่พระเอกของเรานั้นสามารถใช้เวทได้ตั้งแต่ก่อนที่ร็อกซี่จะมาถึง เธอจึงลืมเรื่องนี้ไปซะสนิท ก่อนจะบอกต่อว่า พระเอกจะต้องสอบเพื่อจบการศึกษาในวันพรุ่งนี้ พอถึงวันรุ่งขึ้น ร็อกซี่ก็พาพระเอกขี่ม้าออกจากบ้าน ในตอนแรกรูดี้ก็เหมือนจะไม่อยากออกไป เพราะเขานึกถึงอดีตในตอนที่โดนกลั่นแกล้งนั่นเอง จนทำให้เขาไม่กล้าออกจากบ้าน แต่พอร็อกซี่อุ้มพระเอกของเราขึ้นมาได้นั้น เขาก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลย จนพอขี่ม้ามาจนถึงบริเวณที่โล่งนอกหมู่บ้าน ร็อกซี่ก็บอกวิธีสอบจบการศึกษา โดยเธอจะร่ายเวทมนต์ให้ดูเป็นตัวอย่าง และให้พระเอกของเรานั้นทำตาม โดยเวทที่ร็อกซี่ร่ายนั้น คือเวทที่ชื่อว่า คิวมูโลนิมบัส ซึ่งเป็นเวทที่ใช้ในการเรียกเมฆฝนและพายุรวมถึงฟ้าผ่าเป็นบริเวณกว้าง พอร่ายได้ยังไม่ทันไร ฟ้าก็เผลอผ่าลงไปยังม้าที่พวกเขานั่งอาศัยมาซะอย่างนั้น ร็อกซี่จึงบอกว่าเดี๋ยวเธอจะคอยปกป้องม้าตัวนั้นเอง และให้พระเอกของเราทดสอบต่อไป ซึ่งก็แน่นอนว่าพระเอกของเราทำได้ดียิ่งกว่าร็อกซี่ซะอีก พอกลับมาถึงบ้าน ร็อกซี่ก็มอบเครื่องรางจากบ้านเกิดของเธอให้เพื่อเป็นของตอบแทนการจบการศึกษา จากนั้นเธอก็ออกเดินทางไป ก่อนที่พระเอกของเราจะวิ่งไล่ตามไปขอบคุณร็อกซี่สำหรับสิ่งต่างๆที่เธอนั้นได้มอบให้กับเขา โดยเฉพาะที่ช่วยลบปมในใจของเขาที่ไม่กล้าออกจากบ้านให้ และตอนที่สองก็จบลงไปตรงนี้ สำหรับตอนนี้แล้วแอดว่าเป็นตอนที่ซึ้งมากๆ ถ้าไม่ติดที่ว่าพระเอกของเราแอบขโมยกางเกงในของร็อกซี่มาเก็บไว้เป็นสิ่งบูชานะนะ หากเพื่อนๆคนใดมีคอมเมนต์ที่อยากให้ผมปรับปรุงหรือเพิ่มเติมในส่วนไหนก็สามารถมาพูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยครับ หรือถ้าหากชอบก็ช่วยกดไลค์และแชร์คลิปของเราเพื่อเป็นการสนับสนุนทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ